สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอน จักรพงษ์ควงคลิ้นบอนแดดหนุ่มคนสนิทเปิดใจคลิ้นต้องพิสูจน์ตัวเองเดี่ยวสุริยนต์อรุณวัฒนกูลขออาสารับหน้าที่ตามติดชีวิตดีๆของเจ้าแม่โปรเจกต์หมื่นล้านแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชนหรือ JKN ผู้หญิงข้ามเพศที่สวยในอันดับต้นๆของเมืองไทยและในรายการชีวิตดีๆทางช่อง 3 ที่ผ่านมาเธอไม่ได้มาเพียงคนเดียวยังมีแขกรับเชิญพิเศษอย่างแอนซีเรียมและโยชิรินรดาและเป็นรายการที่แอน จักรพงษ์ควงหนุ่มคนสนิทนายแบบและนักแสดงชื่อดังจากฟิลิปปินส์คลินท์บอนแดดออกสื่อในบ้านเราและเปิดใจถึงความสัมพันธ์กันครั้งแรกงานนี้เดี่ยวสุริยนต์ก็ได้ขอขยี้ถามแบบสไตล์ชีวิตดีๆโดยเดี่ยวถามว่ารู้จักกันได้อย่างไรแอนตอบว่าเป็นชาวเยอรมันลูกทุ่งฟิลิปปินส์ไปเจอกันที่ฟิลิปปินส์ผู้ใหญ่แนะนำให้เจอกันเพราะว่าแอนนำละครของฟิลิปปินส์เข้าสู่ไทยทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวส่วนทางช่องสถานีที่โน่นก็นำละครของไทยโดยเฉพาะช่อง 3นี่แหละไปที่ต้นสังกัดเขาผู้ใหญ่เลยแนะนำให้รู้จักกันว่าแอนยังโสดอยู่หรือเปล่าเราโสดอยู่ตลอดเวลานะคะเขาเป็นคนสูงมาก190นี่เพิ่งอายุ26เองนะห่างกัน15ปีหลังจากเจอเขา7วันเขาก็มาอยู่ไทย10เดือนมาเป็นนักแสดงในสังกัด JKN และตอนนี้กำลังจะทำโปรเจกต์กับเขาก็ถือได้ว่าเป็นโปรเจกต์บิ๊กของบริษัทครินบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่กำลังเกิดขึ้นเป็นรูปเป็นร่างและจะขายในร้านสะดวกซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม Tiger X Dragon X ที่อันหนึ่งเหมาะกับการออกกำลังกายและอีกอันเหมาะกับการเรียนหนังสือแต่ละผลิตภัณฑ์ต่างกันไปถ้าคุณเล่นมวยไทยคุณสามารถดื่มก่อนออกกำลังกายได้เลยส่วนผสมต่างๆคือดีงามมากเดี่ยวถามว่าแล้วความรักของคุณแอนตอนนี้เป็นยังไงแอนตอบว่าตอนนี้กำลังดูใจหรือเรียกว่า learning เอาเข้าจริงนะมันเป็นเรื่องที่ต้องลงลึกในรายละเอียดและโชคดีที่เราทำงานด้วยกันจะเห็นถึงนิสัยความอดทนความมุมานะที่สำคัญได้เห็นถึงวิสัยทัศน์อายุมันไม่ได้สำคัญหรอกแต่สิ่งที่สำคัญคือความคิดความอ่านมานั่งกับ CEO แอนแล้วเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเป็นช่วงออดิชั่นไม่จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอะไรเร็วๆนี้ที่สำคัญคือเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องของธุรกิจเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของความรับผิดชอบเพราะเรามีลูกเขาจำเป็นมากที่จะต้องพิสูจน์ตนเองว่าปฏิบัติตนได้ในฐานะผู้นำได้หรือไม่เดี่ยวถามว่าครินทำงานกับคุณแอนได้เรียนรู้อะไรบ้างครินตอบว่าได้ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในการทำงานจากคนรอบๆข้างที่ทำงานกับคุณแอนผมเคยทำงานกับคนมากมายมาก่อนแต่การที่ได้มาทำที่นี่ทีมงานดีมากทำงานเร็วเก่งทำให้รู้สึกดีมากๆครับผมหมายความอย่างนั้นจริงๆเดี่ยวถามว่าชีวิตตอนนี้มีความสุขหรือยังขนาดไหน แอนตอบว่าชีวิตจะมีความสุขได้เพราะตัวคุณเอง คุณไม่ต้องไปอิจฉาชีวิตคนอื่น ไม่ต้องไปริษยาคนอื่น คุณไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ตัวคุณคือบ่อเกิดแห่งความสำเร็จ และก็คือบ่อเกิดของการมีความสุขหรือไม่มีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากทัศนคติของคุณทั้งสิ้น ฉะนั้นจงลิขิตชีวิตสวยด้วยตัวเองค่ะ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ